หลังจากที่เราพันเรียบร้อยแล้วนะครับ ของเราเนี่ยคือจะจุ่มทั้งลูกนะครับผมคือจะจุ่มทั้งลูกนะครับ ก็ จุ่มให้ท่วมๆกันไปเลยครับผมก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับจะยกขึ้นนะครับผม สำหรับการจุ่มวานิช <coughs> หม้อแปลงนะครับ หลังจากที่เราจุ่มเสร็จแล้วนะครับเราก็ยกขึ้นตากนะครับผม นะครับผมเราก็ยกขึ้นตากรอให้ อ่าสะเด็ด น้ำยาวานิชนะครับแล้วก็ ค่อย ยกขึ้นไปตากแดดอีกทีนึงนะครับผม ตัวนี้ถ้าอยากได้สักให้มันแห้งๆดีๆก็ประมาณสักสองแดดนะครับผม สองแดดนี่กำลังดีนะครับผม ถ้าคนไหนรีบๆก็แดดแดดแดดเดียวก็ได้ครับผมแดดเดียวก็ใช้ได้แล้วครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงนะครับผมเป็นของ เอาไปแทนกับหม้อเก่าเป็นหม้อเทอร์ลอยนะครับตัวนี้ก็ไฟสเต็ปไฟก็ อ่าศูนย์ห้าห้าสิบสี่ร้อยแปดนะครับผมตัวนี้คือไฟเรามีสองชุดนะครับนี่ หนึ่งชุด ฝั่งโน้นอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นสองชุดนะครับผมตัวนี้ นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ อ่า TS Transformer นะครับผมนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ ลูกค้าสั่งมาสองลูกนะครับผมตัวนี้ก็เป็นใช้กับแท่น ห้าพัน บี แซด เหมือนเดิมนะครับสองลูกเลยครับผม นะครับผมตัวนี้ก็เป็นลวด อ่าฮิตาชิทองแดงแท้นะครับสองร้อยองศา นะครับ พันตามสั่งนะครับผมพันตามสั่งลูกค้าสั่งไปกี่โวลต์กี่โวลต์จัดหมดครับผม นะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงชนิด ยู ไอ นะครับผมตัวนี้ถ้าเป็นเลือก อ่าเลือกภาษาชาวบ้านก็เป็น หม้อซี่คอนะครับ